สี่
สี่อยู่ข้างล่างนี่ สี่
อันนี้แหละ
เลข 7 ครับ
เลขไม่ใช่เลข 1 เลข 1
นั่น 11 3 แล้วต้องมานี่ สี่
สี่
นี่ นี่ สี่นี่
อันนี้ต้องวาดก่อนสิ
อันนั้นเลข 5 พูดด้วย
เลข 5
สี่
สี่
อันนี้ 5 6 เอ้า ทำไมมันไม่กลมๆ ล่ะครับ
เดี๋ยว
คนหาไม่มีว่ะ เออ ได้ ไม่เป็นไร
โอเค